สวัสดีทุกท่านทุกคน มา มากินข้าวนำกัน ปะเตอ ปะเตอ มา มาแซ่บๆ ไข่เจียว ต้มยำไก่ คักขนาดละ เอาพี่น้อง เอากันเลยครับ สวัสดีครับ มา ไข่เจียว ต้มยำไก่ แซ่บๆ นำกัน เอาไข่เจียวนี่ละก่อน แม่อย่าเพิ่งเปิดน้ำนะ แป๊บนึงนะพี่น้อง ไข่เจียวแซ่บๆ เมื่อย ข้าวบ่ต้องหลาย แซ่บทะลุฟ้า เป็นเทวดาลงมากินนำพี่น้อง น้องเขามาเบิ่งก็ขอบคุณขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ กินข้าวนำกัน ไข่เจียว ไข่เจียว ไข่เจียวร้อนๆ ข้าวร้อนๆ เว้อ แซ่บขนาด ซดน้ำต้มไก่บัด โกโก้ เอาน้ำต้มไก่ราดลงไปเลย มันกินง่าย ให้ข้าวมันบ่จับตัว ซดง่าย <laughs> คือข้าวต้มเนี่ย ลองคอง่าย แซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย มีแฮงยาวๆ สดร้อนๆ ซดแต่น้ำก็พอเอง มีแฮงยาวๆ ซดแต่น้ำก็ได้ ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องเด้อครับเด้อ เข้ามาเบิ่งมาแยง ลองเอาไปเฮ็ดกินเบิ่งพี่น้อง บ่ตายโตเด้อ แล้วแต่พี่น้องสิใส่หยังแหน่ ใส่ได้เบิดทุกอย่าง มีหยังในตู้เย็นเก็บใส่ เก็บใส่แล้ว กินได้เบิด เข้าตา เอาละพี่น้อง ลำลาพาจาก อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ คำใดบ่ม่วน วาจาใดบ่สุภาพ ขอโทษขออภัยนะครับเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์ ฝากพี่น้องกดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะพี่น้องเด้อ ว่าเป็นแนวใด ว่าสิมาติชมได้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย